มะนาวต้นนี้ปลูกไว้หลายปีแล้ว ดูสิครับ ลูกดก ผลใหญ่โตไว เป็นพุ่มเป็นพวงแบบนี้เลยครับ นี่นะครับผมมะนาวบ้านพ่อเพลิน ไม่ต้องซื้อเลยเห็นไหมครับ ว่ามะนาวบ้านพ่อเพลินมีลูกให้กินได้ตลอดทำยังไงให้มะนาวของเรา ติดดอกออกผล ลูกดก เก็บกินได้ตลอดทั้งปี โดยที่เราไม่ต้องมาซื้อมะนาวอีกต่อไป
ครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับเจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับวันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาบำรุงมะนาวครับ บำรุงมะนาว ให้ลูกใหญ่โตไวน้ำเยอะ แล้วก็เก็บกินได้ทั้งปีนะครับด้วยวิธีง่ายๆเลยครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือนี่ครับยาพาราครับ ยาพาราเม็ดเดียวเนี่ยครับสามารถทำให้มะนาวของเราลูกใหญ่โตไว ไปเลยครับไปดูวิธีการทำให้มะนาวของเรา โตไวลูกใหญ่ ก็เก็บกินได้ทั้งปีกันเลยนะครับก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืม Subscribe กดติดตามสั่นกระดิ่งไปคอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับ ไปครับไปรับชมกันเลยนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะนำมา บำรุงให้มะนาวของเราลูกใหญ่ โตไว น้ำเยอะ ติดดอกออกผลดกเต็มต้นเลยครับ นั่นก็คือยาพารานั่นเองครับเดี๋ยวเราจะใช้ยาพาราเนี่ยครับ ในการ ทำให้มะนาวของเรา ลูกใหญ่โตไวน้ำเยอะๆครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับยาพารา1เม็ด ให้เราใส่ลงไปเลยนะครับ หรือว่าจะทุบให้แตกละเอียดก่อนก็ได้นะครับ เสร็จแล้ว เราจะใส่นี่ไปด้วยนะครับเครื่องดื่มชูกำลังครับในเครื่องดื่มชูกำลังก็จะมีวิตามินมากมายนะครับ ใส่ลงไปนะครับ1ฝาครับ อย่างนึงก็คือ โมโนโซเดียมกลูตาเมตนั่นก็คือผงชูรสนั่นเองครับ เร่งรากเร่งการเจริญเติบโต ของต้นมะนาวครับใส่ลงไปครับ1ช้อนครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้คุณผู้ชมรู้จักไหมครับ นั่นก็คือน้ำซาวข้าวนั่นเองครับเราอย่าเอาไปทิ้งนะครับน้ำซาวข้าว สามารถนำมาบำรุงพืชผักสวนครัวไม่ว่าจะเป็นไม้ผล ไม้ดอกก็สามารถบำรุงได้นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้นี่แหละครับ ในการบำรุง ให้ต้นมะนาวของเรา ลงไปเลยครับ1แก้วนะครับ เสร็จแล้วให้เราคนครับ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันครับ เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมครับ เราก็จะได้ปุ๋ยน้ำไปบำรุงให้ มะนาวของเรา ลูกใหญ่ โตไวติดดอกออกผล ดกเต็มต้นครับเสร็จแล้วให้เราใส่ในเครื่องฉีดพ่นนะครับเดี๋ยวเราจะนำไปฉีดพ่นนะครับตามกิ่งตามก้านของ ต้นมะนาวนะครับ จะช่วยบำรุงใบ เร่งการเจริญเติบโตของดอกอย่างครับคุณผู้ชมครับ ให้ลูกมะนาวของเราลูกใหญ่โตไว ดกเต็มต้นเลยครับ เสร็จแล้วให้เราเขย่าอีกทีครับ เขย่าแบบนี้ครับ แล้วเราก็นำไปฉีดพ่นต้นมะนาวตามกิ่งตามก้านของต้นมะนาวกันเลยนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับ ให้เราฉีดพ่นไปเลยครับ ตามกิ่งตามก้านของมะนาวนี่นะครับ จะทำให้ต้นมะนาวของเราเนี่ยครับ ติดดอกออกผลมาใหม่นะครับ และก็อีกอย่างนึงก็คือนี่ครับบำรุงด้วยนะครับบำรุงให้มะนาวของเราลูกใหญ่ โตไวแบบนี้นะครับ รับรองครับคุณผู้ชมครับดกเต็มต้นแน่นอนครับทำสูตรนี้ได้เลยนะครับ วิธีง่ายๆนะครับ ในการบำรุงให้มะนาวของเรา ติดดอกออกผล ลูกดกเต็มต้น และก็อย่างก็คือเก็บกิน ไม่หวาดไม่ไหวจริงๆครับนี่ครับ ทำตามพ่อเพลินนี่แหละครับ ง่ายที่สุดครับคุณผู้ชมครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ คุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ